นี้พามา ไหว้พระหลวงพ่อโสธรนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย นี่บรรยากาศยามเช้านะครับ พระออกบิณฑบาต ดูนะครับ อันนี้อยู่ ด้านนอกของ ก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระนะครับ บรรยากาศดีมาก ใครยังไม่เคยมา ต้องลองมาสักครั้งนะครับ หลวงพ่อท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากเลย ฝากดูครับ ผู้คนกำลังเริ่มมากันแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเข้า ไหว้พระ ข้างในนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ด้านนอกอยู่ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อน อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามด้วยครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำออกมาอีกครับ